สงสัยใช่ไหม ฮะ สงสัยว่าพี่เฟิร์สขับได้ไงวะ สงสัยอะ อ่ะลองดูดิ อืม อืมขับได้ยังไงวะ โอ้ยกลัวอะไรนักหนาวะ ไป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 ดูไปดู กลัวอะไรนักหนาวะ ฮะ <laughs> ทำได้จริงเปล่า ไปดูดิดูดิดูดิพี่เฟิร์มขี่เป็นเปล่าวะโอ้ยเก่งว่ะ Teddy ไปดูป่ะ ไปดูป่ะไปดูแล้ว ดูพี่เฟิร์สดิพี่เฟิร์สมันขี่ได้จริงเปล่าวะ ไปดูดิ ไปดู ไปดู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 เร็ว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  ขี่ได้จริงเปล่าวะฮะ ขี่ได้จริงเปล่า ฮะ เลอะนาเลอะนา Teddy อาบน้ำไม่เสร็จแต่ตะเกียบวิ่งหนี <laughs> เป็นไง ไปไปไปให้พี่เฟิร์สขี่อีกรอบดิ เฟิร์สไปลองอีกรอบดิเฟิร์สดู เฟิร์สเฟิร์สไปลองอีกรอบดูดู Teddy จะทำไงดูดิพี่เฟิร์สขี่มอไซค์ Teddy มันจะทำไงวะ ฮะ เฮ้ยพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สลืมไปแล้ว ฮะ ขี่ได้เปล่าวะฮะ ขี่ได้เปล่าวะ
มา มามามา
ไปไหนไปไหน เออโอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยจะขึ้นไปกับพี่เฟิร์สอะ เอาไปดิไปดิ ฮะขี่ไปข้างหน้าแล้วกลับมาดิ อ่ะลองดิลองดิ โอ้ย Teddy ไอ้ขี้กลัว ไปเลย พี่เฟิร์สไปคนเดียวเลยหนูไม่ไป เฟิร์สดู Teddy ดิ ไม่ยอมไปอ่ะ อ้าวอะไรวะ เอามาเดี๋ยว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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว มาเดี๋ยว เออมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ไปดิไปดิไปดิไปดูดิน่ะพี่เฟิร์สทำยังไงน่ะ ไปดูดิเฟิร์สเฟิร์สขี่ได้จริงเปล่าวะ ฮะ อียแม่งกลัว <laughs> Teddy กลัว <laughs> Teddy กลัวเหรอ กลัวทำไมอ่ะลูกฮะ เออเออเออ กลัวทำไมวะ สตาร์ทดิสตาร์ทดิกลัวเปล่า